สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ทำไมถึงมีความลึกลับ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา หรือที่รู้จักกันในนาม สามเหลี่ยมปีศาจ เป็นพื้นที่ทางตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ บริเวณนี้ขึ้นชื่อเรื่องการหายไปอย่างลึกลับของเรือและเครื่องบินเป็นจำนวนมาก ขนาดที่แน่นอนของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดแต่อย่างใด โดยทั่วไปถือว่าพื้นที่นี้ล้อมรอบด้วยจุดที่ไมอามี่ เบอร์มิวดา และเปอร์โตริโก ก่อตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมทางทิศตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ บางแหล่งก็ประมาณว่าพื้นที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น ตารางไมล์ ในขณะที่บางแห่งบอกว่ามีขนาดเล็กกว่าคือประมาณ ห้าแสน ตารางไมล์ อย่างไรก็ตาม ควรสังเกตว่าขอบเขตของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นไม่ได้รับการยอมรับหรือกำหนดขึ้นอย่างเป็นทางการ และขนาดที่แท้จริงของพื้นที่ที่มีเหตุการณ์การสูญหายในระดับสูงอาจจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาและเกณฑ์ที่ใช้สำหรับการวัดสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นเต็มไปด้วยความลึกลับ เนื่องจากการหายไปของเรือและเครื่องบินเป็นจำนวนมาก โดยไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งเกิดขึ้นภายในขอบเขตในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การหายสาบสูญเหล่านี้เป็นประเด็นที่มีการคาดเดาและถกเถียงกันเป็นอย่างมาก โดยมีทฤษฎีมากมายที่หยิบยกมาอธิบายปรากฏการณ์ดังกล่าว เช่น พายุเฮอริเคน คลื่นลมทะเลที่รุนแรง หรือแม้กระทั่งผลจากความผิดพลาดของมนุษย์ และด้วยความไม่รู้และพิสูจน์ถึงสาเหตุต่างๆของการหายไปทั้งเครื่องบินหรือเรือนั้นก็ทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดจากผู้คนมากมาย และที่โด่งดังและลือกันในหมู่คนต่างๆก็คือ เรื่องเอเลี่ยนลักพาตัวมนุษย์ไปนั่นเอง สมัยก่อนมีการหายตัวไป และเหตุการณ์ลึกลับที่มีชื่อขึ้นหลายครั้งในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเช่น เที่ยวบินที่ สิบเก้า ในเดือนธันวาคม พศสองสี่แปดแปด เครื่องบินทิ้งระเบิดของกองทัพสหรัฐ ห้า ลำ หายไปขณะปฏิบัติภารกิจฝึกเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ไม่พบเครื่องบินและลูกเรือ สิบสี่ คน ยู เอส เอส Cyclops ในเดือนมีนาคม หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ยู เอส เอส Cyclops ซึ่งเป็นเรือเก็บถ่านหินของกองทัพเรือสหรัฐ หายไปอย่างไร้ร่องรอยระหว่างเดินทางจากบราซิลไปยังบัลติมอร์ เรือลำนี้และลูกเรือ สามร้อยหก คนหายไป และไม่พบซากเรือหรือเศษซากใดๆเลย Mary Celeste ในปี หนึ่งแปดเจ็ดสอง เรือ Mary Celeste ซึ่งเป็นเรือสำเภาบรรทุกสินค้าจากนิวยอร์กไปยังเจนัว ถูกพบลอยอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก โดยที่ลูกเรือทั้งหมดหายไป ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ และสินค้าของเรือก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ แม้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้อีกมากมายเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แต่สิ่งเหล่านี้คือความลึกลับที่มีชื่อเสียงที่สุด และทำให้หลายๆคนเกิดการจินตนาการไปถึงสิ่งต่างๆนานาและเหตุการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆอีกด้วย ความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นประเด็นที่มีการคาดเดาและถกเถียงกันมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนสำหรับการสูญหาย และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในขอบเขตของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าสาเหตุเหล่านี้มีสาเหตุมาจากปัจจัยธรรมดาธรรมดา เช่น ข้อผิดพลาดของมนุษย์ เหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา สามารถเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของมนุษย์ เช่น การเดินเรือที่ไม่ดี เครื่องจักรขัดข้อง หรือข้อผิดพลาดของนักบินหรือลูกเรือ นี่เป็นหนึ่งในคำอธิบายที่ยอมรับกันมากที่สุดสำหรับการหายตัวไปหลายครั้งในพื้นที่ ภัยธรรมชาติ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาขึ้นชื่อเรื่องพายุที่รุนแรงและบ่อยครั้ง รวมถึงพายุเฮอริเคนและคลื่นที่รุนแรง ซึ่งอาจทำให้เรือและเครื่องบินจมหรือสูญหายได้ อาจทำให้เกิดการเดินเรือหยุดชะงัก และทำให้พื้นที่แห่งนี้มีชื่อเสียงในฐานะสถานที่อันตรายที่สุด ความผิดปกติของสนามแม่เหล็ก บางทฤษฎีแนะนำว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นเป็นที่ตั้งของความผิดปกติของสนามแม่เหล็กที่รบกวนอุปกรณ์เดินเรือ ทำให้เรือและอุปกรณ์เครื่องบินเบี่ยงออกนอกเส้นทางและสูญหาย แต่อย่างไรก็ตาม มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพียงเล็กน้อยที่สนับสนุนข้อนี้ แม้ว่าจะมีการหายตัวไปอย่างลึกลับและเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ภายในขอบเขตของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาภายในอดีต แต่ก็ไม่มีสถานการณ์ต่อเนื่องหรือเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่ยังไม่ได้อธิบาย อย่างไรก็ตาม เรือและเครื่องบินยังคงแล่นผ่านภูมิภาคนี้เป็นประจำ และมีรายงานอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ต่างๆเป็นครั้งคราว แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้มีความลึกลับเท่ากับอดีตอีกแล้ว อาจจะเป็นเพราะเรื่องเทคโนโลยีปัจจุบันที่พัฒนาไปมาก ทำให้การตรวจหาสาเหตุมีความง่ายขึ้นกว่าในอดีต ใครที่สนใจเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Marketing In Secret ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ